ของทางปตทที่เป็น non oil นะครับหรือธุรกิจไม่ใช่บริการเกี่ยวกับทางด้านน้ำมัน นั่นคือธุรกิจเกี่ยวกับกาแฟนะครับคาเฟ่อเมซอนนะครับในช่วงที่ผ่านมามีการรุกตลาดและก็ธุรกิจเป็นจำนวนมาก ขยายไปถึงกว่า หนึ่งพัน สาขา แล้วก็นอกเหนือจากนั้นมีการขยายนอกจากสถานีบริการน้ำมันนะครับล่าสุดมีการเปิดสาขาที่ทางสถาบันภาษาจุฬาลงกรณ์นะครับเป็นการสนับสนุนร่วมกันกับทั้งสองทางคือสถาบันภาษาจุฬาลงกรณ์และก็ร่วมกับทางปตทเขามีการรุกตลาดกาแฟด้วยภาษาอังกฤษ
อืม
เออเป็นอีกหนึ่งแคมเปญใหม่นั่นคือเป็นลักษณะวิธีของการเข้าไปใช้บริการ แต่ว่าถ้าจะสั่งกาแฟให้ใช้ภาษาอังกฤษจะได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เออ
ฝึกแบบ เอ อี ซี อย่างนั้น
ใช่ถูกต้อง
ค่ะ
ให้พูดภาษาอังกฤษ
ครับ
ทุกสาขาหรือเปล่า
yes no okay coffee
คะ
จะมีแค่สถาบันภาษาสาขานี้สาขาเดียวสาขาแรกที่เป็นสาขาต้นเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนต้นแบบ
อ๋อ
ที่ไหนนะครับ
ค่ะ
สาขาสถาบันภาษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับก็คือ
อ๋อ
ค่ะ
เปิดในมหาวิทยาลัยก็จะเป็นลักษณะของการฝึกให้ทั้งนักศึกษานิสิตข้าราชการหรือคนทั่วไปที่ผ่านไปบริเวณนั้นได้ฝึกการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน
ครับ อืม
ถามว่ารูปแบบประโยคอาจจะยากไหมจริงๆไม่ยาก
ดูดูในภาพผู้สื่อข่าวเราลืมไมค์วางไว้ตรงเคาน์เตอร์ด้วย
<laughs> จริงๆอาจจะไม่ยากคือแค่ไปสั่งกาแฟซึ่งปกติกาแฟก็จะเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็สั่งได้อันนี้ก็ถือว่าจะได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋
อา
อ่าและที่สำคัญคือตัวพนักงานของ
อ
อเมซอน เองก็จะมีการฝึกภาษาอังกฤษกับทางสถาบันภาษาก็จะมีการฝึกให้ใช้ภาษาอังกฤษที่ถูกต้องเพื่อเป็นการสนทนากับลูกค้าและยิ่งไปกว่านั้นการจับมือร่วมกันของทั้งสองสถาบันนี้ทำให้เกิดในเรื่องของการฝึกงานหรือการจ้างงานนิสิตนักศึกษาที่จะเข้ามาฝึกเมื่อก่อนพาร์ทไทม์มันจะต้องมีการฝึกแบบ
ค่ะ
สี่ห้า ชั่วโมงติดต่อกันแต่เอานี้สามารถฝึกได้โดยที่ไม่กระทบเวลางานก็คือได้ทั้งนิสิตที่รักในเรื่องของการบริการหรือชอบกาแฟแล้วก็สามารถใช้ในเรื่องของภาษาอังกฤษฝึกในชีวิตประจำวันเพราะว่าอย่างน้องคนนี้น้องหมิวที่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เข้ามาฝึกเนี่ยก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเก่ง
ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องมามีการฝึกกับทางสถาบันภาษาแล้วก็ใช้ภาษาซึ่งก็จะมีการรับนิสิตแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกๆรุ่นเพื่อเข้ามาฝึกแล้วก็ให้สามารถใช้บริการหรือสนทนากับผู้ที่มาใช้บริการที่นี่
อืม อืม
ค่ะ
ได้ครับ
ฮัลโหล
แล้วถ้าเกิด
เอสเปรสโซ่โอเย
<chuckles> ถ้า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 ชาวต่างชาติมาซื้อล่ะคะ
อ่ะเดี๋ยวลองไปฟัง ครับ ชาวต่างชาติมาซื้อก็ได้ลดอยู่แล้วครับแน่นอนสิบเปอร์เซ็นต์
ให้พูดภาษาไทยให้พูดภาษาไทยให้พูดภาษาไทย
ให้พูดภาษาไทยได้เปล่า <chuckles> ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ก็เขาเป็นสถาบันภาษาก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษครับอ่ะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงทางด้านของผู้อำนวยการสถาบันภาษาจุฬาลงกรณ์ครับ
ความตั้งใจที่จะทำโครงการอันนี้เขาเรียกว่าการใช้ภาษาอังกฤษนะคะในสภาพชีวิตจริงนะคะแล้วก็เผอิญทางปตทโดย อเมซอน เนี่ยเขาก็สนใจนะคะที่จะมาร่วมกับเราในการที่จะ ทำเป็นเหมือนกับเป็นเป็นร้านต้นแบบอะค่ะนะคะแล้วก็ยังหวังว่า นิสิตที่ที่ได้ฝึกอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยต่อไปเนี่ยก็อาจจะได้ไปมีการอบรมหรือการฝึกการใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานจริงๆของปตทด้วยเหมือนกันเพราะคิดว่าปตทเองเขาก็จะขยายเครือข่ายไปในต่างประเทศในภูมิภาคหรือที่ในระดับสากลแล้วก็คิดว่าความร่วมมือต่อไปก็อาจจะถึงในระดับที่ว่ามีนิสิตที่ไปฝึก
อ่าน่าสนใจมาก ๆ เลยน่าจะมี
ครับ
ครับ
หลาย ๆ สาขาหน่อยนะคะดิฉันจะได้ไปใช้บริการส่วนลดสิบเปอร์เซ็นต์
นั่นน่ะสิฮะ <laughs> อยากได้ส่วนลดใช่ไหมครับ
อเมริกาโน่โอเค
<laughs> อย่างนี้ก็ได้เขาบอกแล้ว <laughs> อ่ะเอาละครับ
เออ ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่ครับ ช่วงหน้าเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมารู้จักกับอีกหนึ่งบริษัทที่เตรียมกำลังจะเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับ กับทาง เอส พี อาร์ ซี หรือบริษัททางด้าน Star Petroleum Refining จะมีความน่าสนใจสำหรับธุรกิจอย่างไรบ้าง เดี๋ยวกลับมาติดตามในช่วงหน้าพร้อมกันครับ